สวัสดีครับท่านผู้ฟังนี่คือพอดแคสต์ The Peace of Mind พอดแคสต์ที่เราคุยกันเรื่องของจิตใจ สุขภาพจิตและการพัฒนาตัวเองครับ ท่านผู้ฟังครับในสัปดาห์ที่แล้วเราเริ่มมีประเด็นเรื่องเพศที่เราเอามาคุยกันนะครับ ในสัปดาห์นี้ยังเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องเพศอยู่นะครับแต่ว่าเป็นอีกด้านหนึ่งเป็นเรื่องของความรู้สึกทางเพศ นะครับ ในสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะคุยกันเรื่อง ความรู้สึกทางเพศที่มันหายไปหรือว่ามันลดลง นะครับ จริงๆนี่เป็นปัญหา ที่เจอพอสมควร นะครับแต่ว่า ก็อย่างที่เรียนไปนะครับก็คือว่าเรื่องเพศเนี่ยเป็นเรื่องที่ในสังคมเรายังรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องต้องห้ามอยู่นะครับในหลายๆที่เนี่ยเราก็จะ ไม่ค่อยกล้าพูด นะครับแม้แต่ในครอบครัวระหว่างสามีภรรยา นะครับก็ไม่ค่อยกล้าพูดเรื่องนี้กัน ถึงแม้ว่าจะมีความสัมพันธ์ แบบฉันสามีภรรยาแล้วก็ตาม นะครับ ประเด็นที่เราพูดวันนี้เป็นเรื่องของ ความรู้สึกทางเพศที่มันหายไปหรือลดลงไป นะครับ ซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาได้ นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ภาษาอังกฤษเนี่ยเราใช้คำว่า sexual desire disorder นะครับคือภาวะที่ คนเนี่ยมีความต้องการทางเพศน้อยหรือว่าแทบจะไม่มีเลย นะครับ ซึ่ง ภาวะนี้เนี่ย บางคนก็ไม่มีปัญหานะครับถ้าเกิดเขาเป็นคนที่อยู่ตามลำพังคนเดียว เป็นคนโสด หรือว่า เป็นนักบวชหรืออะไรเงี้ยนะครับสำหรับเรื่องนี้สำหรับเขาไม่มีปัญหา ประเด็นเรื่องนี้มันจะมีปัญหาเมื่อเรามีคู่ นะครับ ทีนี้ถ้าเมื่อไหร่มีคู่เนี่ยไอความต้องการที่ไม่สมดุลกันเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดปัญหาได้ นะครับทีนี้ บางคนเนี่ยไอตอนที่ ยังแต่งงานใหม่ๆหรือคบกันใหม่ๆเนี่ยก็ดูเหมือนจะสมดุลกันดีแต่บางครั้งเวลาผ่านไป ความรู้สึกของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะลดลง นะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับว่าเอ๊ะ ทำไมอยู่ๆความรู้สึกทางเพศมันหายไปได้ นะครับ วันนี้เราจะโฟกัสในประเด็นที่ว่า เมื่อก่อนความรู้สึกทางเพศยังมีสมดุลอยู่นะครับแล้วอยู่ๆมันลดลงนะครับเราไม่ได้พูดถึงคนที่ รู้สึกน้อยตั้งแต่ต้นนะครับ ทำไมคนเรานะครับเมื่อก่อนก็รู้สึกทางเพศก็ดีแอคทีฟดีสมดุลกับคู่ของเราเนาะ แต่วันดีคืนดีเอ๊ะทำไมมัน หายไปมันรู้สึกลดลงซึ่งจริงๆอันนี้มันมีปัจจัยได้จากหลายสาเหตุทั้งปัจจัยด้านร่างกายและก็ ปัจจัยทางด้านจิตใจ นะครับ หลายๆครั้งเนี่ยเวลาที่หมอให้คำปรึกษาเรื่องครอบครัว นะครับ เวลามาปรึกษาด้วยเรื่องอื่นพอคุยไปคุยมาปรากฏว่ามันมีประเด็นเรื่องนี้อยู่ด้วย ทีนี้หลายคนก็อาจจะโทษว่าเป็นเรื่องความสวยความงามที่เปลี่ยนไปรูปร่างหน้าตาที่เปลี่ยนไปแต่จริงๆแล้วมันมีปัจจัยอื่นครับท่านผู้ฟัง ปัจจัยแรกนะครับก็จะเป็นปัจจัยเรื่องของ ด้านร่างกายด้านร่างกายนี้ไม่ใช่แค่กายภาพลักษณะหน้าตานะครับแต่ว่าเช่นการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน นะครับ การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเนี่ยฮอร์โมนเพศเนี่ยมันมีผลมากนะครับกับความรู้สึกทางเพศข้างใน นะ ตอนวัยรุ่นจะเป็นช่วงเวลาที่มีฮอร์โมนเพศเยอะวัยหนุ่มวัยสาวก็ยังเยอะอยู่นะครับแต่พอเริ่มอายุมากขึ้นเนี่ย นะครับบางคนก็อย่างเช่นเข้าสู่วัยทองเนี่ย นะครับก็จะมีฮอร์โมนเพศ ต่ำลง ความรู้สึกทางเพศก็จะลดลง นะครับดังนั้นเนี่ย หลายครั้งเนี่ยอันนี้เราก็จะพบว่า สุภาพสตรีเนี่ยพอเข้าสู่วัยทอง หรือวัยหมดประจำเดือนเนี่ยความรู้สึกทางเพศก็จะลดลงไปเยอะ นะครับในขณะที่ผู้ชายเนี่ย อาจจะยังรู้สึกอยู่อันนี้ก็จะเป็นจังหวะหนึ่งที่เราเจอว่า เริ่มมีปัญหาบ้างในเรื่องของชีวิตสมรส นะ ซึ่งจริงๆอันนี้มันเป็นปัจจัยจากฮอร์โมน นะครับ หรือบางคนเนี่ย ปัจจัยนี้มาเกิดหลังคลอดนะครับก็คือการตั้งครรภ์หรือว่าการคลอดเนี่ย มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเพศครับ ซึ่งมันก็จะส่งผลให้ ความรู้สึกทางเพศเนี่ยเปลี่ยนไปดังนั้นเราก็จะเจอเหมือนกันบางคู่ที่บ่นว่า ความรู้สึกทางเพศเนี่ยมันลดลงหลังคลอด นะครับ อันนี้เป็นผลจากฮอร์โมน แล้ว ก็จะเจอหลายคู่เหมือนกันที่ไปมีปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างกันนะครับในช่วงที่ตั้งครรภ์และก็หลังคลอด นะครับ จำนวนหนึ่งก็พบว่ามีการนอกใจกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันเป็นปัญหามาจากเรื่องกายภาพนะครับ เป็นเรื่องฮอร์โมน หรือบางคนเนี่ยเป็นปัญหาจากโรคประจำตัวครับ นะครับที่เราเจอบ่อยๆยกตัวอย่างนะครับอย่างเบาหวาน นะครับซึ่งเบาหวานนี่เป็นโรคที่เจอง่ายมากเลยนะครับความชุกสูงในประเทศไทย โรคความดันโลหิตสูง นะครับพวกนี้ก็ทำให้ความรู้สึกทางเพศมันลดลง นะครับซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในฝั่งผู้ชายหรือฝั่งผู้หญิงก็ได้ ทีนี้ บางครั้งก็เป็นจากยาครับ นะครับเช่นยา คือสมมติว่าเราป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยไปทานยาลดความดันโลหิตบางตัวเนาะบางตัวนะไม่ใช่ทุกตัว ความรู้สึกทางเพศอาจจะลดลงได้ นะครับ อันนั้นก็เป็นเหตุที่ทำให้เมื่อก่อนมันสมดุลดีชอบพอๆกันนะครับต่อมามันเริ่มแบบ มันชักจะไม่สมดุลกัน นะ ทีนี้ปัจจัยด้านร่างกายอย่างอื่นนะครับก็จะมีประเด็นเรื่องการพักผ่อนไม่เพียงพอ นะครับดังนั้นเนี่ยบางคนก็จะบอกว่าเอ๊ะทำไมแต่งงานกันไปแล้วอยู่ๆแล้วเหมือน มันความต้องการทางเพศมันลดลงทั้งคู่นะครับ แต่ที่เราเจอเนี่ยเรามักจะพบว่าเป็นเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยคือตอนหนุ่มสาวเนี่ย งานอาจจะยังไม่เยอะมาก พอแต่งงานกันไปเนี่ยเหมือนกับชีวิตการงานก้าวหน้านะครับงานก็ไหลมาเทมาพอทำงานหนักขึ้นเนี่ย ความรู้สึกทางเพศก็จะลดลง นะครับดังนั้นเนี่ย ถ้ารู้อย่างเงี้ยก็พักผ่อนให้พอจัดการเรื่องงานให้พอเนี่ยอันนี้ก็จะสามารถกลับคืนมาได้ ทีนี้ นอกเหนือปัจจัยด้านร่างกายเนี่ยบางครั้งก็จะเป็นปัจจัยจากสภาพจิตใจครับ อย่างเช่นความเครียด นะครับคนที่มีความเครียดเนี่ยความรู้สึกทางเพศก็จะลดลงไม่ว่าจะเป็นความเครียดเรื่องงานเรื่องเงินเรื่อง เพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับดังนั้นเนี่ยบางคู่เนี่ยอยู่กันดีๆนะครับต่อมามีความเครียดขึ้นมาเนี่ยคนใดคนหนึ่งมีขึ้นมาเนี่ย ความรู้สึกทางเพศมันก็จะหายไปได้ หรือบางคนก็จะเป็นประเด็นเรื่องของความกังวลเรื่องภาพลักษณ์ครับนะครับอันนี้เราก็จะเจออย่างเช่นในสุภาพสตรีเนี่ยบางคนเนี่ย แต่งงานไปพอมีลูกเนี่ย บางทีรูปร่างก็จะไม่ค่อยเหมือนเดิมนะครับบางคนก็จะรู้สึกอายรู้สึกกังวลเรื่องภาพลักษณ์ก็จะไม่อยากให้จะมีความสัมพันธ์ทางเพศเพราะว่าอายที่จะเปิด ให้สามีเนี่ยเห็นรูปร่างตัวเอง นะอันนี้มันก็มีประเด็นทำให้ความรู้สึกทางเพศเนี่ยหายไป ส่วนประเด็นอื่นนะครับที่อาจจะมีได้ก็คือ มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดประสบการณ์ด้านเพศที่ไม่ดี นะครับและอันนั้นก็อาจจะทำให้ นำไปสู่เรื่องของความรู้สึกทางเพศที่มันหายไป นะครับ ปัจจัยอื่นๆนะครับที่อาจจะมีผลก็จะเป็นเรื่องของ สังคมและวัฒนธรรมนะครับ ซึ่ง อันนี้ในประเทศเราจริงๆก็ไม่เนื่องจากมันไม่ค่อยมีความต่างกันมากนะครับส่วนใหญ่เราก็เชื่อไปทางเดียวกันเนี่ย ก็เลยจะไม่ค่อยมีผลเรื่องนี้เท่าไหร่ นะครับ ทีนี้ ที่คุยเรื่องนี้เพราะว่าบางครั้งมันเรื่องนี้มันเหมือนเป็นเรื่องเล็กนะครับแต่ว่ามันส่งผลกระทบ ก็คือมันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคู่เนี่ยมันไม่เหมือนเดิม นะครับเกิดความห่างเหิน นะครับแล้วก็ส่งผลกระทบต่อความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็บางครั้งเนี่ย เกิดภาวะแทรกซ้อน นะครับเช่นมีการนอกใจกันเกิดขึ้น นะครับหรือว่า บางครั้งก็นำไปสู่ความเข้าใจผิดนะครับอาจจะไม่ได้นอกใจกันแต่มีความเข้าใจว่าอ๋ออีกฝ่ายไม่รักตัวเองละ นะครับก็กลายเป็นบานปลายไปมีปัญหาอื่น นะครับ ฉะนั้นการทำความเข้าใจเรื่องนี้เนี่ย จริงๆก็จะช่วยเรื่องชีวิตคู่ สิ่งที่มันจะช่วยได้คืออะไร นะครับสิ่งที่มันจะช่วยได้คืออะไร อย่างแรกนะครับหมอคิดว่า สิ่งที่ช่วยมากๆคือเปิดใจคุยกันครับ นะครับเรื่องเพศเนี่ยนะครับเมื่อไหร่ที่ความต้องการไม่ตรงกัน ไม่ว่าใครฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดต้องการมากหรือฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดต้องการน้อยเราถือว่าต้องการไม่ตรงกันเนี่ยนะครับ ควรจะเปิดใจคุยกันนิดหนึ่ง นะครับว่าเอ๊ะ มันเริ่มแบบ มีความต้องการไม่ตรงกันแล้วนะอย่างเช่นบางคนแบบต้องการบ่อย ทุกวันอาทิตย์ละ 3-4 ครั้งแต่อีกคนหนึ่งบอกว่าอาทิตย์ละครั้ง2เดือนครั้งหรือว่า2อาทิตย์ครั้งอะไรเงี้ยนะครับพอมัน ไม่ตรงกันอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องคุยกันนิดนึงว่า คือไม่ได้ว่าใครถูกใครผิดแต่ว่าต้องคุยเพราะว่าถ้าไม่คุยเนี่ยมันก็จะ เช่นไอ้ฝ่ายที่ต้องการก็จะรอพอรอแล้วไม่ได้ก็จะหงุดหงิด นะครับไอ้ฝ่ายที่ไม่ต้องการก็จะกังวลว่าเฮ้ยฝ่ายที่ต้องการเขาจะมารุกล้ำเราไหมเขาจะเข้าหาเราหรือเปล่านะครับ นั้นเนี่ยการคุยกันแบบเปิดใจเนี่ยว่ามันเริ่มรู้สึก ความต้องการความถี่บ่อยไม่ตรงกันแล้วนะ เอาไงดี นะครับ ทีนี้พอคุยกันแล้วมันก็จะช่วยกันหาทางออกครับถ้ามันเป็นปัจจัยเรื่องความเครียดหรือเรื่องอะไรต่างๆที่หมอเล่าให้ฟังที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ลองไปปรับเรื่องนั้นดูก่อนสินะครับว่ามันช่วยได้หรือเปล่า วิธีแบบเบสิกที่สุดง่ายๆทำได้เลยนะครับโดยไม่ต้องหาหมอก็คือว่า ลองพักผ่อนให้พอ นะครับ ลองออกกำลังกายเบาๆ แล้วก็ลองจัดการกับความเครียด นะครับพวกนี้ โดยที่เราไม่ต้องไปกินยาอะไรนะครับมันก็ช่วยให้สมดุลของร่างกายแล้วก็ฮอร์โมนเนี่ยมันค่อยๆเข้าที่ขึ้น นะครับบางคนก็ใช้วิธีลางาน นะครับไปพักผ่อนไปเลยสักอาทิตย์หนึ่งสองนะครับกลับมาหลายคนก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันโอเคขึ้น ทีนี้อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากนะครับหมอคิดว่าเรื่องนี้สำคัญมากก็คือว่า เพศสัมพันธ์เนี่ย มันไม่ได้มีแค่ของการปฏิบัติกามกิจทางเพศเท่านั้น นะครับเพศสัมพันธ์เนี่ยมันมีตั้งแต่ การแสดงความรัก การกอด การจับมือ นะครับ ดังนั้น หลายคู่เนี่ยไม่ได้ไปสนใจตรงนั้นเลยครับสนใจแค่เรื่องแบบ คือไปถึงจุดตรงที่จะมีอะไรกันแบบ เป็นกรรมกิจบนเตียงอะไรอย่างนั้นไปเลยนะครับงั้นก็ จริงๆแล้วเนี่ยการสัมผัสการกอดนอนตักคือไม่ต้องไปคิดว่าจะพยายามทำอะไรกันเนี่ยอันนี้ก็เป็นจริงๆเป็นตัวที่ช่วยที่สำคัญ นะครับ การที่จะไปแก้ตรงที่ถึงตรงนั้นเนี่ย ยังแก้ยากเนี่ยให้มาปรับตรงนี้ก่อนว่าทำยังไงเราจะมีความสัมพันธ์แบบทั่วๆไปแบบนี้ได้ นะ นี่กรณีที่ลองปรับแบบที่บอกแล้วนะครับคือลอง ลองพูดคุยกันแล้วนะครับ ปรับเรื่องสุขภาพแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่อาจจะต้องพึ่งผู้เชี่ยวชาญ นะครับ จริงๆไม่แนะนำให้ไปหาอะไรมากินนะครับ คือบางคนเนี่ยก็แบบไปกินยาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็คือที่เป็นห่วงคือเป็นห่วงว่าบางครั้งมันเป็นยาอันตราย บางครั้งเนี่ยมันส่งผลกับ โรคประจำตัวอย่างอื่นของเรา นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติลองแบบที่หมอบอกทีแรกแล้วไม่ดีเนี่ย แนะนำว่าให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ อย่างน้อยไปถามหมอก่อน นะครับ เพราะว่าเขาจะแนะนำวิธีที่ถูกให้ได้ นะก็อาจจะ มีวิธีรักษาหลายวิธีเลยครับ บางครั้งก็จะเป็นเรื่องของการบำบัดจิต การปรับเรื่องของชีวิตคู่ ในบางรายก็อาจจะต้องใช้ยา ในบางรายก็อาจจะแนะนำให้เปลี่ยนยาประจำที่กินอยู่ เช่นเรากินยาความดันบางตัวอาจจะมีผลเรื่องความรู้สึกทางเพศก็อาจจะเปลี่ยนตัว นะครับ หรือบางครั้งก็อาจจะต้องใช้ฮอร์โมน นะครับ อย่างเช่นผู้ชายที่ระดับเทสโทสเตอโรนต่ำเนี่ย ฮอร์โมนเพศชายต่ำเนี่ยนะครับ มันความรู้สึกทางเพศก็จะลดลง นะครับ บางทีก็ต้องให้เสริมเข้าไป เช่นเดียวกันครับ ผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนเนี่ย ความรู้สึกทางเพศลดเนี่ย บางคนก็อาจจะต้องใช้ฮอร์โมน แต่อันนี้ก็คือต้องคุยกับ แพทย์อีกทีหนึ่ง เพราะว่า ฮอร์โมนบางครั้งมันก็จะมีความเสี่ยงเรื่องมะเร็งเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วย นะครับ สรุปสุดท้ายครับท่านผู้ฟัง วันนี้ชวนคุยเรื่อง ความรู้สึกทางเพศที่มันลดลงหรือมันหายไป นะครับ เพราะนี่เป็นเรื่องที่เหมือน เส้นผมบังภูเขามันจริงๆมันเป็นเรื่องเล็กแต่มันก็ไม่เล็กหลายครั้งมันก่อให้เกิดปัญหาเรื่องใหญ่ นะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ อย่าเพิกเฉยกับมัน นะครับ อาจจะต้องหาวิธีจัดการ ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ท่านผู้ฟังที่ชอบ นะครับ ขอช่วยกดไลค์กดแชร์หรือว่า กดติดตามรายการเราด้วยนะครับ หรือถ้าท่านมีเพื่อนหรือคนรู้จักที่เขาประสบปัญหานี้อยู่อาจจะลองแชร์ให้เขาฟังดู นะครับ ถ้ามีคำถามขอให้ทิ้งไว้นะครับ ทิ้งไว้ในแชทได้นะครับ แล้วเดี๋ยวหมอจะมาตอบ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ